ต่อไปนะครับสำหรับรถดำนาของเรานะที่จะ present ในวันนี้นะครับผมก็ก็จะเป็น วี พี นะครับตัวแดงนะครับ ตัวนี้ วี พี แดงนะครับ วี พี แดง แปดสิบ ดีเซลนะครับ ตัวนี้ สาม สูบแรงม้าไม่เกิน ยี่สิบสี่ แรงม้าแรงกว่ารถคูโบต้าไทยแน่นอนนะคนนี้นะ ช่วงล่างนะครับแน่นๆนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะครับคันนี้นะ เป็นเครื่องดีเซลนะครับนะสวยๆนะครับมีระบบลบรอยล้อให้ด้วยนะครับผมนะ นี่นะครับผมมีที่วางก้าขนาดใหญ่นะครับ หัวดำเป็นรุ่น อาร์ จี แล้วนะครับ ทั้งหมดแปดหัวใหม่ทั้งหมดนะครับเนี่ยนี่เก็บก่อนนะจะไม่ได้ใส่ไว้นะครับ นะล้อดอกสวยๆนะครับ นี่ดอกสวยๆเลยนะครับ เป็นรุ่นเกียร์เพลานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเพลานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ โซ่ยืดนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นเพลานะครับ รุ่นเพลานะ นี่เลยนะบีหมุนตัวหมุนตัว หมุนตัว อ่า แล้วตัวสวยๆนะครับ ผมนี่นะ เออนะลงโอ้โหลุยลมลุยเลนสบายนะครับแรงแน่นอน ไป นะครับมาเนี่ยครับนี่ครับดีเซลสนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับกับร้านนักบินอวกาศวันนี้นะครับผมเรามีสต็อกรถดำนาแน่นๆให้ลูกค้านะครับจับจองไม่ต้องกลัวหมดนะครับแก้ปัญหาหน้าลมหน้าเลนนะครับผมแก้ปัญหาเรื่องข้าวดิดข้าวเด้งนะครับสบายๆนะครับผมนะ โอเค